สวัสดีจ้า เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยขอพักเรื่องของเหรียญ อ่า สักวันสองวันนะคะ เราหันมาดูแล อ่า แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมพืชผักสวนครัวนะคะ ที่เห็นนี้คือผักกรูดนะคะ เพื่อนๆจ๋ารู้จักไหมคะ ผักกรูดนะคะ ผักกรูด พี่จอยไปสวนที่จังหวัดน่านก็ทดลองเอามาปลูกที่บ้านที่พิจิตรดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เหมาะสมมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่า อ่า บ้านพี่จอยก็ทำตู้น้ำหยอดเหรียญนะคะ ก็น้ำก็จะให้ไหล อ่า ย้อนลงท่อในบ้านนะคะ แล้วก็บางทีมันก็จะเอ่อ เอ่อแบบนี้นะคะ มี มีน้ำเอ่อแบบนี้นะคะ เวลามันไหลเข้าท่อไม่ทันนะคะ พี่จอยก็ลองเอาผักกรูดมาจากจังหวัดน่านนะคะ ลองเอามาปลูกดูก็ได้ผลนะคะ สวยงามด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าดู ดูค่ะ ผักสวยด้วยนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ งาม งามจริงๆนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นริมรั้วนะคะ ริมรั้วเมื่อก่อนก็ อ่า พี่จอยก็จะปลูกพวกดอกไม้ บอกดอกไม้ ดอกประดับอะไรประมาณนี้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ พอตอนหลังมาพี่จอยก็จะเอาดอกไม้ทุกอย่างที่ไม่มีประโยชน์นะคะ พี่จอยถอนทิ้งหมดเลย แล้วก็พี่จอยก็หันมาปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เพื่อนๆจ๋า อ่า ตลอดแนวรั้วนะคะ ก็จะมีผักต่างๆนะคะ ที่พี่จอย เอ่อ หันมาปลูกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนี่ย แนวรั้วนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นดอกไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพานะคะ อ๋อ ไม่ใช่ อ่า กระเพรานะคะ กระเพรา เอ่อ แล้วก็ใบบัวบก โหระพานะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นโหระพา แล้วก็มี อ่า ผักอีตู่ หรือว่า อ่า ผักอะไรล่ะ ที่กินกับขนมจีนนะคะ ใบแมงลัก แล้วก็สาบเสือ หูเสือนะคะ ใบหูเสือ อันนี้ก็จะใบเป็นใบแมงลักนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็พืชผักสวนครัวทุกอย่างถ้าเรามีพื้นที่น้อยนิดเราสามารถที่จะปลูกได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่เยอะแยะมากมายนะคะ ก็อ่า อย่าง อ่าปลูกพวกดอกไม้ถ้า อ่ามัน ทานไม่ได้เราก็ ลองหันมาปลูกพืชผักสวนครัวดูนะคะเพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ พี่จอยก็ปลูกหลายๆอย่างนะคะ หลังบ้านด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน นี่ค่ะ พื้นที่แบบนี้นะคะ พี่จอยเคยปลูกดอกไม้นะคะ พี่จอยก็ถอนทิ้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็หันมาปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ได้ผลนะคะ ได้ผล สวยงามนะคะ ผักกรูดสวยมากนะคะ แต่พี่จอยก็จะ พยายาม ทยอยเอามาปลูกอีกนะคะ ตอนนี้ทดลองปลูกได้แค่นี้ก่อนนะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม พี่จอยเพิ่งจะเอามาลง อ่า ไม่ถึงเดือนเลยนะคะ ปรากฏว่าได้ผลนะคะ ได้ผล สวยงามมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยี่หร่านะคะ เพื่อนๆจ๋า ต้นยี่หร่านะคะ ต้นใหญ่พุ่มใหญ่มากเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ